ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาในคลิปนี้กันด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้กับผม EQC Channel นะครับก็ ไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่ปีใหม่ จริงๆมันมีคลิปให้ลงนะแต่ผมดอง แล้วก็ลืม ก็เลยไม่ได้ทำ <laughs> โอเคก่อนเราจะไปสุ่มกันนะครับผมนะก็มาดูพลังรวมทีมกันหน่อยครับผมพลังถึง 60 ล้านแล้วทุกคนนะแต่ว่าผมไม่ได้ ยังไงอะไม่ได้ทำคลิปออกมาจะทำตั้งแต่ 50 ล้านแล้วแต่ลืมเนาะพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 60 ล้าน5แสนแต่ว่าทีมหลักเป็นชุดนี้นะฮะ ในทีมหลักผมจะเป็นงี้ ผมจะไม่ใช้สูตรอะไรทั้งนั้น ไปครับ10ใบแรก มาครับผมข้ามไปเลยไม่ออกหรอก คือถ้ามันออกก่อนการันตีก็ดีนะ แต่ว่าผมไม่มีหินอัพ UR เลย ไอหินแดงๆอะ ไปครับไปที่30มาแล้วครับทองแรกทองแรกมาแล้วน่าจะเป็นบัวร้อนหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับทุกคน เราจะทำ5ดาวได้อย่างไรเนี่ย
俺は暗黒盗賊。
ไปที่50ใบ50ใบจะ
俺の町に
แต่ผมจำได้ครั้งตั้งแต่สุ่มซุยเร็ว ถ้ามันไม่ทองมันก็มีโอกาสได้หินใช่ไหมทุกคน ไปที่60ใบ อันนี้น่าจะมาแล้ว ต้องมาแล้วทุกคนนะ โบลอสมันออกก่อนหินได้ไง ปกติหินต้องมาก่อนดีเลยมันเยอะกว่านะ มาแล้วครับทุกคนหินแรก
俺の町に落ちてんじゃ。落ちてんじゃ。
ข้ามไปเลย มาแล้วครับโบลอตัวที่2เอาหินปลุกตื่นมา
俺は暗黒盗賊団ダーク。
ไม่เอาตัวมีเยอะละ ไปครับไปที่100โคตรเกลือ110ใบโคตรข้ามไปเลย ไปครับ120ใบเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับก็ไปรัวๆเลยแล้วกันนะ มาครับ โอเคสรุปผลประกอบการโคตรเกลือไปครับเรามาปั้นโบลอสกันเลยดีกว่านะก็ผมจะย่อย ไอ้หมึกน้อยนี่นะครับสั่งเวอร์ให้โบลอสเรา มาครับทุกคนนะเรามาแวะอัปเดตโบลอสกันหน่อย
俺のせいに刺激を与えてくれ。
โอ้ 200
そのた
โอเค โอ้โห
俺は暗黒盗賊団。
โอ้ยได้พลังเฉย100,000เนี่ยขนาดอัพไป5ดาวยังเหลืออีก85เศษโอเคเราลองเรื่องมาเยอะแล้วเราไปปลุกตื่นโบรอสกันเลย อธิบายง่ายๆนะครับสำหรับสกิลบอลเนาะก็สกิลแรกโจมตีธรรมดาไม่มีอะไรมากแล้วก็สกิล ultimate นะครับยิง ulti damage 600%พลังโจมตีเนาะแล้วก็ตัดไม่ย่อท้อแบบพิเศษอย่างพวกของเกริวเนาะโอเคแล้วก็ สกิล passive นะครับเมื่อเคลื่อนไหวจะปล่อยยกเลิกสถานะไม่ย่อท้อของเป้าหมายเนาะแล้วก็ สกิล call นะครับจะเป็นหลอดเลือดพลังชีวิตเนาะหลอดเลือดสีขาวก็เพื่อเมื่อเข้า turn ใหม่เนาะก็ได้ฟื้นเลือดเรื่อยๆนะครับผมนะก็ประมาณเท่าไหร่วะ3 turn ปะ นะครับนี่3รอบสูงสุด3รอบเนาะโอเค แล้วก็ถ้าอนาคตคิงเข้ามาจะเป็นตัวที่คิวเลือดขาวก็ combo กับโบลอสได้ดีมากเลยนะครับผมนะโอเคเรามารับตัวกันเลย นี่ครับปืนใหญ่ถล่มดาวตูม แต่ผมว่าสำหรับผมนะไอสกิล ulti ธรรมดากับแบบ3ดาวมันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแค่แบบ3ดาวมันมีไฟระเบิดขึ้นมาโอเคแล้วมา โบลอสมาแทนตรงนี้เลยนะครับ แล้วมอไซค์วิ่งผ่านโคตรดัง นี่นะครับผมนะจะใช้เป็น1พลัง หนึ่งสายต่อสู้1สายอาวุธแล้วก็2สายพลังนะครับไม่ใช้สายเทคนิคเนาะโอเคเรามาปั้นกันเลยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาทำแบบไปเลย โอเคครับผมนะก็เราอัพดาวกับตัวกรอบตัวละครแล้วก็ skill เสร็จแล้วเนาะก็เหลือเราฟาร์มทักษะแล้วก็ใส่อุปกรณ์นะครับผมนะก็สำหรับโบลอสผมดองของรอไว้ทุกอย่างแล้วยกเว้นสิ่งที่ช่องนี้เกลียดที่สุดการ์ด buff นั่นเองทุกคน
俺の刺激を与え
<laughs> โคตรกากอะแต่ละอันดูดิ
そのために
โคตรกากผมเพิ่งทำเมื่อวานนั่งทำเมื่อคืนเนี้ยก่อนตัวมันเข้าโอเคครับผมนะ ตาโบลอสโอ้โหเกือบหมด โอ้โห6 วันเกือบหมดอะอัพที นะครับพลังบวกมา130,000แล้วอัพดาวไปเลย50,000แล้วก็16,000สำหรับอาวุธ3ดาวผมไม่เอานะสำหรับโบลอสผมคิดว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ เก็บไว้ให้ตัวอื่นดีกว่าเนาะ แล้วก็ตานี้สุดที่จะทำได้เนาะเอาใส่ทุกอย่าง โอเคพลังบวกมา98,000นะครับ ส่วนตาระดับมังกรผมดองรอเสร็จเพราะว่ามันมาอยู่กับเบลสกัดหมดแล้วทุกคนเบลสกัดเอามา4ดาวแล้ว โอเคแล้วสำหรับอุปกรณ์นะครับจะมาจากอัศวินจักรเลยเนาะเพราะว่าสำหรับตัวโบลอสผมเล่นเป็นสายโจมตีนะครับไม่ได้สายเลือดเนาะ เพราะว่าผมทำของเลือดไม่ทันอย่างของเลือดผมโคตรน้อยอ่ะถ้าทำอุปกรณ์แดงนะมันจะแบบไม่ตรงเซตเลยสักอันผมก็เลยเลือกเป็นอันที่มีอยู่ก่อนนะครับจากย้ายมาเนาะแล้วค่อยมาทำทีหลัง โอเคใส่ไปเลย อัตรา damage โอเคครับแล้วก็สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือการ์ด buff พลังน่าจะบวกน้อยมากนะการ์ด buff เพราะผมไม่ได้ทำเลยอะ
さすがに強いな。
แล้วเขาได้บวกมา140,000โจมตี 140,000 ดูดิทุกคน ป้องกัน3แถวอ่ะแบบเห็นแล้วแบบจะร้องไห้อ่ะขอสักทีนะ ขอสักทีเถอะ <laughs> เห็นแล้วจะร้องไห้ เอาแบบโจมตีเลือดอะไรก็ได้ไม่ใช่ป้อง <coughs> ไม่เป็นไรครับยังเหลือลุ้นอีก2ช่อง โจมตี สวยอยู่ มีออฟอัตราต้านทานนะครับได้พลังโคตรเยอะ ช่องสุดท้ายมา ป้องกัน อะไร ป้องกัน3แถว นี่ก็ป้องกันเต็มไปหมดโอ้ my god ผมล็อกอันนี้แล้วกันนะผมอยากได้โจมตี ขอเพชรจะหมดแล้วเนี่ยขออีกที ทำไมเพื่ออะไร มาครับไม่เอาป้องกันได้ไหมขอร้องเถอะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ป้องกันอ่ะ ผิดเองแหละ โจมตีโอเคโจมตี3แถวนึกว่าจะมาสุดท้ายเป็นป้องกันนี่แต่ผมท้อเลยนะนี่หมด ว้าวอันที่เหลือคง โอเคหมดเลย โอเคครับผมไม่มีอะไรจะพูดอัพดาวไป โอเค40,000คือสิ่งที่ช่องนี้เกลียดที่สุดการบัฟคือลืม นะครับโอเคก็ไว้ทีหลังเนาะเรากัดตัดมาที่โอ้ยพลัง6 ล้านแล้ว โคตรเร็ว เมื่อกี้เริ่มมาพลังเท่าไหร่ผมไม่ได้ดูนะขึ้นด้วยโอเคมาที่ทักษะนะครับทักษะน่าจะปลดหน้า2ยังไม่ได้มันต้อง4ดาวเนาะถ้าจำไม่ผิด โอเคทุกคนดูผมดองไว้600มันใจได้ทีละ200เหรออ๋อมันตันทีละ2,000โอเคเรามาอัพยาวๆกันเลยทุกคน นี่นะครับทุกคนนะสำหรับทักษะหน้า2มันต้อง4ดาวเนาะผมค่อยฟาร์มเศษอีกสัก4-5 วันก็น่าจะได้แล้วเนาะโอเครับด้วยอ้าว โอเคไม่น่าจะถึง 4-5 วันละมาตรงนี้นะครับผมดองไว้ค่อนข้างจะเยอะเลย ไปปลดล็อกตรงนี้ได้พลังเยอะมากเลยนะคนนะ นะครับตรงนี้ผมหมดแล้วนะอันนี้อัพต่อไม่ได้แล้วแล้วก็ตาเฉพาะของเมลสกัดเฮ้ยไม่ดีของตัวเองต้องถึง3ดาวด้วยเนาะ วิธีดูว่าเราจะวางตัวอะไรยังไงนะครับผมนะก็ <coughs> สำหรับทีมพิเศษนะครับจะเป็นฝั่งปีศาจทั้งหมดเนาะไม่นับสายเนาะเป็นปีศาจสายได้ปีศาจได้ทุกตัวเนาะแล้วก็สำหรับสายพิเศษนะครับจะเป็น สายพลังทั้งหมดเลยไม่ว่าจะปีศาจหรือฮีโร่แต่ต้องเป็นสายพลังนะครับไม่ใช่มันต้องเป็นสายตรงตามตัวของมันที่มันเป็นนะครับอย่างโบลอสเป็นสายพลังเราก็ต้องใช้เป็นตัวสายพลังเนาะส่วนถ้าซุยริวเป็นสายต่อสู้เราก็ใช้เป็นตัวสายต่อสู้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับไอตัวที่2เป็นเงื่อนไข SSR ขึ้นไปนะตัวอะไรก็ได้คือมันจะมีบอกอยู่ข้างบนนะครับผมนะก็เป็นปีศาจระดับมังกร SSR ขึ้นไปนะแล้วก็ตรงนี้เป็น SSR ขึ้นไปนะครับคือช่อง2เนี่ยทั้งสายพิเศษกับระดับพิเศษอะมันจะใส่ตัวอะไรก็ได้นะถ้าเราอัพตรงระดับพิเศษเนี่ยเราจะได้ อ่านไม่ทัน มันจะเป็นเอฟเฟกต์ชำนาญไม่ย่อท้อนะครับคล้ายๆกับไอ้นี่ของเกเรวอะโลมาตะเกเรวเนาะมันจะติดอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะกี่ turn ไม่แน่ใจสอง turn นะครับ2ตัวละครที่เคลื่อนไหวไม่ใช่2 turn ก็เราจะได้ ไม่ย่อท้อแบบพิเศษโดยที่ไม่ต้องมีคอเกเรวนะครับประมาณนี้เนาะก็ที่เหลือจะเป็นทักษะแล้วนะครับผมนะก็ สุดๆเดี๋ยวเราอัพให้หมดตรงนี้ให้เต็มหน้าเนาะแล้วเราค่อยมารีวิว โอเคครับทุกคนนะก็ทักษะผมได้แค่นี้แล้วค่อยไปฟาร์มทีหลังนะมันหมดแล้ว ก็เหลือแค่อันนี้2อันเนาะ2ขั้นแล้วก็เรามาปลดการ์ดอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ แผ่นทักษะ <laughs> ลืม โอเคครับทุกคนนะก็อาจจะสงสัยว่าผมไปเอาการ์ดอัพดาว18ใบมาจากไหนก็ไปปล้นเกเรวมาไปย่อยมาเมื่อกี้โอเคเราจะใส่เป็นดาบ6กับแทงทะลุ5นะครับ บวกมา100,000แล้วก็ อันนี้ แทงทะลุ5 160,000ผมว่าจะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะ เพิ่มต้านลด damage โบนัสนะครับ โอเคก็สำหรับโบลอสดันพลังได้ประมาณ7,200,000นะครับมันรู้สึกจะน้อยมากเลยนะทุกคนว่าเทียบกับซุยเร็วมันแค่ครึ่งเดียวของซุยเร็วอะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ตรง item อุปกรณ์กับไอการ์ด buff ที่หลังนะครับโคตรง่ายเลยการ์ด buff 3อันเนี่ยอะไรก็ไม่รู้โอเค คลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปซุยเร็วปีใหม่เนาะก็ มีพี่คนนี้ คนนี้เขาบอกให้รีวิวคนในกิลด์หน่อยครับผมนะก็ผมจะรีวิวให้เลยนะครับเจอพี่ก่อนเลย
กวนตีนขมับแม่ง
ซุยริวคนนี้เขาอาวุธ3ดาวแล้วก็5ดาวม่วง passive ขั้น2เนี่ยโคตรโหดอะ
殺戮乱陣。
มาครับเปิดเรโซนอีก18ล้าน damage
みんなが俺の肉体を見ている。
โอเคไล่โจมตีไป
ミサイル発射。
นะครับไปท่านไหน stun ใส่ใคร เรียบร้อยไม่ทันไหนเขาโดนคุมกำเนิด มาครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาว เท่าไหร่ ฮะ ว้าว138ล้านแรงจัดทุกคน มาครับสวยเร็วตามเตะต่อ
どんどん行くよ。
50 ล้านนะครับไล่โจมตี 60 ล้าน อีก38 ล้านไม่แรงเลยฮะ ก็คลิปที่แล้วผมได้ตอนปิดคลิปที่แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวจะรีวิว3ดาวนะอ่ะรีวิวให้แล้วตรงเนี้ย <laughs> โคตรบิด นี่ครับทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมถ้าเกิดเราใช้ combo โบลอสกับซุยเรียวเนี่ยทุกคนนะมันจะไม่ทับเลือดกันนะทุกคนนะมันจะมีเลือดขาวของโบลอสแล้วก็ passive ซุยเรียวที่มันเตะเตะเตะแล้วมันจะได้ชำนาญคุมกายก็คือไอเม็ด gem ของอัศวินจักรกลนะครับ มาโอเค ไหนๆเราซัดเขาแล้วเราซัดให้ตายไปเลย เดี๋ยวผมจะตายเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นแล้วไหมครับทุกคนนะทีมที่มันมีเมทัลไนท์เนี่ยมันโคตรจะได้เปรียบฝั่งที่ไม่มีเมทัลไนท์เลยนะมันตันแบบไม่ได้เล่นเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะ โอเค เป่าไป25 ล้านครับถือว่าแรงอยู่นะทุกคนสำหรับโบลอเนาะแต่ว่า สำหรับถ้าผมแนะนำเพื่อนๆนะแบบว่าถ้าจะเล่นโบลอผมแนะนำปั้นไปสาย HP จะดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าปั้น damage อะคือยังไงอะมันมีตัว damage ตัวอื่นนะที่แบบมันจะแย่งลูกไฟโบลอใช้เนาะแล้วโบลอมันจะไม่เหลือลูกไฟเลยถ้าปั้นเป็นสายเลือด จะคุ้มค่ากว่านะครับผมนะแต่ว่าที่ผมปั้นเป็นสาย damage เนี่ยเพราะว่ามีเซตจากอุปกรณ์ มีของจากอัศวินจักรกลที่ไม่ได้ใช้นะครับมันเลยย้ายมาได้เนาะแล้วค่อยปั้นของที่หลังเนาะโอเคก็ ไปครับรายแรกเราไปหาคนนี้ คนนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ มาเขามีซุยริวเหมือนคนที่แล้วเลยนะ ไป ในกิวผมค่อนข้าง <laughs> แทบโหลในกิวนะอันดับผมอะ แบบว่าอ่อนสุดในกิวประมาณนี้นะแต่ ก็พอสู้ได้บ้างนะครับ ในกิวผม100 ล้านโคตรเยอะ เดี๋ยวทุกคน การใช้พลังแฝงไล่โจมตีให้ฝั่งฮีโร่นะจะได้ Dark Shine ที่เพิ่มเม็ด gem สีม่วงตัวนี้นะทุกคนแล้วก็เมทัลไนท์ไล่โจมตีแล้วติด stun ด้วยนะ โอเคแล้วเขาไล่โจมตีกลับมา27 ล้านโคตรแรง แล้วผมโบลอส ultimate skill ไปครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาว โอ้โห89 ล้าน แล้วโบลอสเขาสู่ขิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเม็ด gem อะไรมันเยอะขนาดนั้นนะเฮ้ย มาครับซุยดิผม เตะเข้าไป ผมไม่คิดว่าจะชนะนะไม่แน่ใจว่าจะชนะไหม โอเค100 ล้านอ้าวเฮ้ยอาจจะชนะก็ได้ผมมีเมทัลไนท์นะเมทัลไนท์เขาไม่มี คนที่เขามีเมทัลไนท์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่เขาไม่ได้ใส่มั้งหรือไม่มีวะผมไม่แน่ใจ เห็นไหมครับทุกคนนะเลือดซุยริวมันโคตรจะเยอะอะทุกคนเนี่ยเห็นว่าฝั่งเขาก็มีทั้งหลอดเลือดขาวแล้วก็เม็ด gem นะทุกคน โอเคผมรู้สึกว่า ผมอาจจะแพ้ก็ได้ มาครับผมมาที่โบลอสผมจะเป่าไปอีกครั้ง2ตัวมีกระดูกหายทอง damage เท่าไหร่ 37 ล้านนะครับถือว่าไม่ค่อยแรงนะเพราะว่ามันบวกกระดูกหางสีทองไปด้วย แต่ว่าดาร์กไซด์เขาโคตรจะถึก ว่ามันจะแพ้ก็ได้นะทุกคนซุยเรียวเขาพา12อ่ะมันตายเกิดแล้วชกสวนตายได้เลยอ่ะ นี่ครับทุกคนนะซุยริวเลือดโคตรเยอะเนี่ยผมมีหลอดเลือด10หลอดกับเม็ด gem โคตรเยอะ คือสำหรับทีมผมมันจะได้เปรียบเขาตรงที่มีโซนิกตัดลูกไฟนะแล้วเขาไม่มีลูกไฟเล่นกับมีเมทัลไนท์นะผมโกงกว่าผมอาจจะชนะ
早く早く殺そう。
โอเคอเมซอนไอ้ราชาตายนั่นไง มาครับ ผมน่าจะชนะแล้วนะเพราะว่า มัน stun เรื่อยๆเลยอะดูดิ เมทัลไนท์ตายนะครับเราชุบชีวิตเมสกาชุบชีวิตมามันยังไม่ขึ้น turn ใหม่นะทุกคนนะแต่ว่ามันได้ไล่โจมตี2รอบอะ โคตรโกง โอเคมาดูกันซุยเร็วเราจะปิดงานได้ไหม ต่อยไป ไม่น่าจะได้นะทุกคน
どんどん行くよどんどん行くよ
7 ล้าน ไม่ตาย
どんどん行く
โอเคอ๋อเขาติดไม่ย่อท้อนะครับเห็นปะมันสวนได้นะทุกคนนะสำหรับซุยเร็ว part 12อ่ะมันสวนเราตายเลยเห็นปะ โกงมากทุกคน
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ยังครับยังมี passive อยู่เห็นปะมันไล่โจมตีได้อ่ะมันตายเกิดได้2รอบนะไม่เชิงตายเกิดค่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชำนาญไม่ย่อท้อนะครับ คล้ายๆคอเกริวเนาะ เห็นปะมันโดดสวนแล้วมันจะได้เม็ด gem ด้วยนะแต่อันนี้ไม่ได้ฮะ ดูดิคนเลือกซุยเร็วผมโคตรเยอะอ่ะมีหลอดเลือดขาว10หลอดกับเม็ด gem อีกเท่าไหร่วะ9เม็ดปะ8เม็ด มาครับซุยริว part 2ก็ไม่ไหวหรอกเลือดเยอะขนาดนี้ มันจบแล้วล่ะ เรียบร้อยครับเอาเป็นว่าชนะ <laughs> สรุปชนะนะเพราะว่าผมมีโซนิกโกงมากโซนิกมันแบบมันป่วนจัดอะ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ขอบคุณที่ฟังผมบ่นจนจบคลิปนะครับคลิปนี้อาจจะบ่นซะมากไปหน่อยผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะผมแบบลืมๆไปบ้างเนาะบางทีต้องพูดอะไรบางอย่างผมก็ลืมอย่างไอ้ตรงการ์ดไอ้ จะพูดยังลืมเลยไอ้แผ่นทักษะนะครับทุกคนนะผมยังลืมเลย แล้วก็เลยต้องไปย่อยจากไอเกริวเมื่อกี้นะจริงๆผมลืมแหละผมสารภาพแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็ผมจะ ไม่ดองผมจะลงภายใน เร็วๆนี้ <laughs> กูพูดเลยเนี่ย ก็ happy วันสงกรานต์ด้วยนะครับวันที่ผมอัดวันที่15เนาะเป็นวันที่บูลอ return ก็ happy สงกรานต์ขอให้เล่นน้ำแล้วไม่เป็นหวัดแล้วก็อย่าให้รองเท้ามันกินขาคุณนะครับก็ผมนอนอยู่บ้านแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า